สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่แม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้แม่เพลินมี Pick a Card สองกองหนึ่งและซองนี้นะคะกับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะดูด้วยว่าตัวเรารู้สึกอย่างไร และความสัมพันธ์นั้นเป็นแบบไหนด้วย และสุดท้ายเขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะ เรื่องเราเป็นแบบไหน ก่อนที่จะเลือกกองไพ่กดติดตามแม่เพลินนะคะ กดหัวใจและเดี๋ยวคอมเมนต์นะคะว่าเลือกไพ่กองไหน ที่สำคัญนะคะนี่คือการใช้พลังงานโดยรวม อาจจะตรงได้หรือไม่ตรงได้นะคะนำไปปรับใช้เท่านั้นนะคะ มาแม่เพลินเริ่มที่กองที่ 1 ก่อนละกันนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเนาะความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรเขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับเราค่ะไพ่ขึ้นค่ะ Seven of Pentacles ค่ะ Eight of Cups ค่ะ แล้วก็ The Lover ฮะในความสัมพันธ์นี้ The Lover ขึ้นมาแสดงว่าเรากับเขาอาจจะเป็นคนที่ถูกใจกันเป็นคู่รักกันก็ได้ค่ะ แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้ Eight of Cups ค่ะมีความห่างค่ะระยะห่าง อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ระยะไกลก็ได้ค่ะ มีความจำเป็นที่ต้องห่างออกจากกันนะคะนะด้วยเรื่องของการเงิน ด้วยเรื่องของการทำงาน ขอโทษค่ะ ด้วยเรื่องของชีวิตครอบครัวเขาก็ได้ค่ะ แล้วแม่เพลินขอดูสิคะว่า ความรู้สึกของเขานะคะ อยากบอกอะไรกับเราค่ะไพ่บอกว่า ในใจเสมอนั่นหมายความว่าเขาคนนั้นนะคะ ยังไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขาอยากให้เรารู้ว่าในใจของเขายังมีเราเสมอ แล้วเราล่ะคะยังมีใจให้เขาอยู่หรือเปล่ารอเขาได้หรือเปล่าก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ The Lover มีความรู้สึกดีต่อกันแน่นอน แต่ว่ามีไม่เพลินไม่อยากบอกว่าเป็นปัญหา แต่ว่าเป็นเรื่องของความจำเป็นที่ต้องห่างออกจากกันนะคะ ลองไปปรับใช้แล้วกันนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ ความในใจของเขาเขารู้สึกไงกับเราค่ะไพ่ขึ้น The Strength ค่ะเขารู้สึกว่าเราเป็นคนมีความมั่นใจตัวเองสูงมากๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความแตกต่างในเรื่องของอายุสถานะก็ได้ค่ะ แตกต่างในเรื่องของภาษาก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่านะคะขอดูซิ Knight of Swords ค่ะมีปัญหาค่ะปัญหาเรื่องอะไรปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจหักห้ามใจก็ได้นะคะแม่เพลินขอดูสิคะว่าทำไมถึงต้องหักห้ามใจนะคะไพ่ขึ้น The Emperor ต่างคนต่างนิ่งอ่ะเพราะว่าอะไรค่ะ Eight of Pentacles มันเหมือนว่าเราสองคนรู้สึกดีต่อกัน แต่ต้องทำเป็นนิ่งเฉยไม่บอกไม่แบบไม่สามารถแสดงให้คนอื่นรู้ได้ว่าเราสองคนรู้สึกอะไรต่อกันประมาณนี้นะจ๊ะความสัมพันธ์เป็นยังไงเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนั้นนะคะไพ่ขึ้น Two of Wands ค่ะ มันเหมือนต่างคนต่างอยู่อาจจะเป็นไปได้ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว และส่วนเราก็อาจจะมีคนของเราก็ได้นะจ๊ะ งั้นขอดูความในใจของเขาแล้วกันนะคะ รู้ทั้งรู้ก็ love ค่ะ รู้ทั้งรู้ก็รักนั่นหมายความว่ารู้ทั้งรู้ว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วก็ยังรู้สึกดี อาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าตัวเองลองไปปรับใช้นะคะ ถ้าใช้ไม่สบายใจวางลง แต่ที่สำคัญถ้าเรามีและเขามีนะคะ ความหักห้ามใจนึกถึงในสิ่งที่ถูกต้องอันนี้สำคัญที่สุดนะคะนะจ๊ะลองไปปรับใช้แล้วกันนะคะถ้าใช้ใกล้เคียงไปปรับใช้ถ้าไม่สบายใจก็แค่วางลงนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ